สามสองหนึ่งฝนและเพลงมา
ผู้กำกับเขาอยาก แสดงความเจ็บปวดเขาบอกว่า มีคนเคยพูดว่า ร้องไห้จนอะไรฝนตกมาเป็นสายเลือดเงี้ย เราร้องไปกับฟ้าครับผม เราร้องกับฟ้าที่ร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือด ใช่เพราะว่ามัน เจ็บปวด
ไอ้บิ๊กเก่งมาก คือพี่แหลมมาแต่งเสร็จแล้วอ่ะเราก็ whole project เราก็โยนให้บิ๊กไม่รีบ เดี๋ยวค่อยส่งมาก็ได้ ผมขับรถจากบ้านแถวปิ่นเกล้าไปทองหล่อ ไม่ถึงเลย ส่งกลับมาแรปเสร็จหมดแล้ว
Yeah ชีวิตต้องดิ้นรนมันท้องฟ้ามันเล่นกล
เวลาเขียนไม่นานครับเพราะว่าเหมือนเราอินกับหนังอยู่แล้วครับเพิ่งถ่ายเสร็จมาแล้วเราก็ได้ทำเพลงต่อเลยก็เลยเหมือนยังอินอยู่พอได้เขียนปุ๊บมันก็เลยออกมาเร็วครับผม
แล้วใครจะรู้กูอยากร้องไห้กูเจ็บเจนตายแต่ว่ามันไม่ง่ายที่ต้องทำเหมือนว่ากูไม่เคยพ่าย
แล้วมันก็ไม่ต้องแก้อะไรแล้วเพราะว่าไอ้บิ๊กเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยสู้ต่อไปอีกนิดนึง เดินไปอีกก้าวหนึ่ง ร้อยฝนหยุดคุณจำได้ไหมว่ามันมีสายรุ้งอยู่ตรงไหน
เห็นสายรุ้ง
วันนี้เลิกดีเรามาลองกับฟ้าเรามาลองกับฟ้าเว้ยคือชีวิตนี่แม่งจะเหนื่อยล้าเรามาลองกับฟ้า
แล้วแบบคนที่แบบไม่ได้อยู่ต่อเพื่อจะได้เห็นสายรุ้งนั้นนะครับคนที่มีชีวิตอยู่
ไม่ได้
ช่วยมีชีวิตอยู่เพื่อจะดูมันแทนเราที
สายรุ้งรออยู่ตรงหน้าสายรุ้งรออยู่ตรงหน้าอยู่ต่อเพื่อกูด้วยนะเพื่อน